สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งใน Darkstalker Profile ผมเต้ EndlessChannel นะครับผมตัวละครนี้ชนะโหวตมาในคลิปของ บี บี Hood นะครับ เขาคนนี้เป็นหนึ่งในปีศาจที่มักจะถูกกล่าวถึงในหลายสื่อและมีชื่อเสียงโด่งดังพอๆกับปีศาจจำพวกแวมไพร์เลยนะครับ มนุษย์หมาป่านั่นเอง แต่แน่นอนว่า Darkstalker มีคอนเซปต์ของตัวเองชัดเจนมาก ดังนั้นที่มาที่ไปต้องแตกต่างจากตำนานทั่วไปแน่นอน เพื่อไม่เสียเวลาไปทำความรู้จักเขากันเลยครับ ชื่อจริง Jon Talbain ชนิดสิ่งมีชีวิตมนุษย์หมาป่า ปีที่เกิดคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ พื้นเพตำนานจากประเทศอังกฤษ Jon Talbain มีชื่อในเกมเวอร์ชันญี่ปุ่นว่าแกลลอนนะครับ เขาปรากฏตัวครั้งแรกตั้งแต่ Darkstalker ภาคหนึ่งมาจนถึงภาคล่าสุดเลยครับ จอห์นเกิดจากแม่ที่เป็นมนุษย์และพ่อที่เป็นมนุษย์หมาป่า นอกจากนี้เขายังมีร่างมืดหรือก็คือ Dark Talbain มนุษย์หมาป่าภาคที่ชั่วร้ายจากตัวเขาเอง ต่อไปนี้จนจบคลิปผมจะขอเรียกเขาสั้นๆว่าจอห์นนะครับ เกือบลืมอีกอย่างนอกจากสรีระร่างกายที่แข็งแรงและว่องไวมากในฐานะมนุษย์หมาป่าแล้ว จอห์นยังเรียน Kung Fu สาย Jeet Kun Do ด้วยนะครับ นั่นทำให้เขากลายเป็นหนึ่งใน Darkstalker ที่อันตรายเป็นอันดับต้นๆในโลก Makai เลยครับผม เนื้อเรื่องของจอห์นต้องเท้าความกลับไปนานพอสมควรเลยทีเดียวครับ ตระกูลครอสหนึ่งในเจ็ดตระกูลใหญ่แห่ง Makai แม้จะถูกเรียกขานว่าเป็นหนึ่งในเจ็ดตระกูลใหญ่ แต่ถ้าพูดให้ถูกคือตระกูลที่สามารถสร้างกองทัพแห่งโลกปีศาจได้เลยทีเดียว เนื่องจากตระกูลนี้รวบรวมทหารและนักสู้สายพันธุ์ต่างๆทั่ว Makai ไว้ค่อนข้างมาก ผู้นำคนปัจจุบันของตระกูลครอสคือ Master Xell ซึ่งเป็นปีศาจสายพันธุ์มังกรสงคราม ตระกูลครอสค่อนข้างแตกต่างจากตระกูลอื่นใน Makai ตรงที่รูปลักษณ์ภายนอกของปีศาจในตระกูลนี้จะห่างไกลจากรูปร่างความเป็นมนุษย์มาก แต่ก็น่าแปลกอีกเช่นกันที่ปีศาจในตระกูลนี้กลับสงบเสงี่ยมและแทบไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกันเอง แม้จะต่างที่มาและต่างสายพันธุ์ ปีศาจนักสู้ในตระกูลครอสมักจะฝึกซ้อมและเคร่งครัดต่อกฎระเบียบอย่างมาก อีกทั้งพวกเขาทั้งหมดยังจงรักภักดีต่อเจ้านายอย่างถึงที่สุด แน่นอนว่าความล้มเหลวในหน้าที่หรือการทรยศหักหลังคนในตระกูลจะมีโทษสถานเดียวคือตาย ในการออกปฏิบัติหน้าที่เพื่อรับใช้ตระกูลครอส พวกเขาแค่ไม่กี่คนก็เพียงพอแล้วสำหรับภารกิจที่ได้รับมอบหมาย การโจมตีของพวกเขาเพียงครั้งเดียว มีพลังทำลายล้างขนาดที่ปีศาจตระกูลอื่นใน Makai เรียกหน่วยปฏิบัติการของตระกูลครอสว่ากระสุนแห่ง Makai หนึ่งในผู้พิทักษ์ประจำตระกูลครอสซึ่งได้รับสมญานามว่าเจ้าแห่งหมาป่าบาราบาครอส ต่อสู้เคียงข้างกับตระกูลครอสและผ่านความเป็นความตายมานับครั้งไม่ถ้วน จนกระทั่ง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา เขาได้เดินทางเข้ามายังโลกมนุษย์ แต่ปรากฏว่าเขากลับลืมความทรงจำส่วนใหญ่ตอนที่อยู่ในโลกมนุษย์ มีเพียงความทรงจำของบาราบาบางส่วนที่เขาพอจำได้ลางๆเกี่ยวกับหญิงสาวชาวมนุษย์ที่เคยดูแลเขาตอนที่เขาได้รับบาดเจ็บที่โลกมนุษย์ เมื่อกลับมายัง Makai บาราบาก็ยังทำงานรับใช้ตระกูลครอสในฐานะนักสู้เสมอ Demitri แห่งตระกูลแม็กซิมอฟถึงกับพูดไว้ว่าเขาคือคู่แข่งที่ยอดเยี่ยมที่สุดเท่าที่ข้าเคยพบเจอมาในชีวิต เพราะ Demitri รู้สึกว่าการต่อสู้กับบาราบาให้ความรู้สึกที่สง่างาม และทรงพลังแตกต่างจากตอนที่ Demitri สู้กับพวก Darkstalker ระดับต่ำทั่วไป แต่หลังจากที่บาราบากลับมาโลกปีศาจได้ สิบ ปี เขาก็หายตัวไปอีกครั้ง Master Xell พยายามตามหาเขาอยู่หลายปี แต่ก็ไร้วี่แวว มีข่าวลือว่าบาราบาได้กลับไปยังโลกมนุษย์เพื่อตามหามนุษย์ผู้หญิงที่เขาเคยเจออีกครั้ง แต่ก็ไม่มีใครทราบข้อเท็จจริงในเรื่องนี้ เวลาผ่านไปจอห์นถือกำเนิดขึ้น แม่ของจอห์นเสียชีวิตอย่างรวดเร็วหลังจากคลอดเขาได้ไม่นาน ส่วนพ่อของเขาก็หายตัวไปโดยไม่มีหนทางที่จะติดต่อ หรือตามหาตัวได้ ภายหลังจอห์นพบว่าเขาคือหนึ่งใน Darkstalker แต่เขาก็ไม่ได้โกรธแค้นพ่อแม่แต่อย่างใด เพราะสำหรับเขาแล้ว พ่อและแม่เป็นเพียงนามธรรมที่จับต้องไม่ได้เท่านั้น เขามีชีวิตอยู่ด้วยตัวคนเดียวมาตั้งแต่จำความได้ เขายังคงรูปลักษณ์ของมนุษย์เอาไว้พร้อมๆ กับที่คอยสาปแช่งโชคชะตา ที่ทำให้เขาเกิดมาเป็น Darkstalker จอห์นรู้ว่าตัวเขาเองยังไม่แข็งแกร่งพอจะยอมรับเรื่องทั้งหมดที่ผ่านเข้ามาในชีวิตได้ เขาฝึกซ้อมศิลปะการต่อสู้อย่างหนัก เพื่อก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง และศิลปะการต่อสู้ของมนุษย์ในรูปแบบของ Darkstalker ก็เป็นสิ่งที่ทำให้จอห์นภูมิใจในตัวเองอย่างมาก ภายหลังเหตุการณ์การต่อสู้กับไพรอนในภาค สอง จอห์นพยายามจะกลายร่างเป็นมนุษย์ให้ได้ตลอดเวลา แต่ในใจเขาก็รู้ดีว่านี่เป็นแค่ภาพลวงตาที่เขาสร้างขึ้นมาเท่านั้น มันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะลบล้างสิ่งที่อยู่ในสายเลือดของเขามาตั้งแต่เกิด เมื่อจอห์นถูกดึงเข้าสู่ Majigen เขามีโอกาสได้ต่อสู้กับด้านมืดในตัวเอง Dark Talbain เพื่อหาทางหนีจากคำสาปในสายเลือด จอห์นพยายามก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเขาเอง แม้ว่ามันอาจจะส่งผลร้ายในอนาคต เขาก็ตัดสินใจจะเดินหน้าต่อไป ในท้ายที่สุดเมื่อเอาชนะ Dark Talbain มาได้ จอห์นได้พบกับชายปริศนาคนหนึ่ง ซึ่งอาจจะเป็นคนกุมความลับที่สามารถทำให้เขาไม่ต้องกลายร่างเป็นมนุษย์หมาป่าอีกเลย แต่เขาก็เกิดลังเลใจว่าจะเดินหน้าเพื่อหาคำตอบต่อไป หรือกลับไปยังโลกมนุษย์ เพราะเขานึกถึงเด็กมนุษย์สองคนที่เขาเคยดูแลตอนที่อยู่โลกมนุษย์ ในช่วงเวลาเดียวกันนั้น เด็กทั้งสองคนก็คุยกันเกี่ยวกับเรื่องของจอห์นว่าเขาจะกลับมาในไม่ช้า เพราะเขาได้สัญญากับเด็กทั้งคู่เอาไว้ว่าจะสอนศิลปะป้องกันตัวให้ และจอห์นเป็นคนที่รักษาสัญญาเสมอ นี่เป็นรายชื่อตัวละครที่เหลือนะครับ ให้เวลาเลือก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลา ทำไมต้องทำเสียงนี้ด้วย <laughs> จบไปแล้วนะครับสำหรับที่มาที่ไปของมนุษย์หมาป่าสาย Kung Fu คนนี้ บอกตามตรงนะว่าผมเฉยๆกับประวัติปีศาจที่อ่านเจอบ่อยๆ อย่างพวกแวมไพร์มนุษย์หมาป่าอะไรพวกนี้ค่อนข้างมาก คือเอียนเลยครับ เจอบ่อยเกิน แม้ว่าจะมีการเพิ่มเอกลักษณ์อย่างการเอา Kung Fu เข้ามาผสมโรงก็ตาม เช่นเคยถ้าชอบ Subscribe ไลค์แชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วพบกันคลิปต่อไปนะท่านผู้ชมเมื่อไหร่ไม่รู้แหละฮ่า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 